สุดนะฮะก็เอา5กับ1เนี่ยเป็นหลักหน่วย นะครับตัวที่จะมาจับเลยหลัก10เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะฮะชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วก็จะเป็นนะครับในที่ในหวยลาวพัฒนานะครับที่ออก048 048นำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้นะครับเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับโดยเฉพาะเน้นๆบนนะครับเน้นๆบนนะครับเนาะในที่ในคลิปนี้นะครับเนาะมารับชมคลิปกันแล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับใครที่ชื่นชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็ในงวดล่าสุดนี้นะฮะก็ออกไปในที่ใน0นะครับ0 5 6 1 4 3เนาะถัดมาก็จะออกไปนะครับในที่ใน9 9 1 4 3 2 4เนาะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน9 7นะครับ5 0 4 8นะฮะและที่ก็จะเป็นในช่วงล่าสุดที่เลขออก048นะฮะ3ตัวบนขอให้มี0มี4มี8นะครับเนาะแล้วนำสูตรนี้ไปใช้นะครับก็จะมีก่อนหน้านี้ที่ออกแบบนี้อยู่เหมือนกันนะฮะเนาะก็จะเป็นในที่ใน7 3นะครับ1 5 9 6ถัดมาเป็น6 0นะครับ1 9 5 9แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน2 7นะครับ6 8 0 4เนี่ย อันนี้0 4 8อันนี้8 0 4นะครับเนาะ3ตัวบนขอให้มีเลข8เลข0เลข4นะครับถัดมาก็จะเป็นนะฮะในที่ใน2 2 3 9นะครับ5 4 5นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับเนาะออกไปในที่ใน4 4 2 2 0 0 7นะฮะถัดมาก็จะเป็นในที่ใน4 6 8 4นะครับ8 7เนาะถัดมาเป็น0 4 0 4นะฮะแล้วก็8 0แล้วก็ถัดมานะครับหลังจากที่ออก048นะฮะก็จะเป็นในที่1 2 2นะครับ นี่แหละเนี่ย ทั้ง2ช่วงนี้ออกไม่เหมือนกันเลยนะครับเนาะแต่ก็เท่าที่ดูแล้วมี2มีเด่น2นะครับ2จะมาไหมนะครับก็ไปดูนะครับในที่ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเนาะที่ออกแบบนี้เนี่ยก็เป็นที่ใน4 4 9นะครับ3 0 6 1ถัดมาเป็น0 5 5 8 0 3นะครับถัดมาก็จะเป็นที่ใน8 2นะครับ6 4 8 0เนาะถัดมาก็จะเป็นในที่ใน9 9 9 2 5 2 9 นะครับ เนี่ยออกเหมือนกันกับในช่วงนี้เลยนะครับ ถัดมาก็มี2นะ2ทางข้างบนข้างล่างนะครับเนาะ หรือว่าต้องหาในเลขที่มันออกมันเหมือนกันนะครับแต่มันออกแบบเนี้ย มีไม่บ่อยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ช่วงหนึ่งนะฮะอีกช่วงหนึ่งช่วงสุดท้ายนะครับก็เป็นที่ใน8 9 4 4 4 6นะครับถัดมาเป็น7 8 8 6 1 8เนาะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นที่ใน6 7 8 4นะครับ0 8แล้วก็นะครับเป็นในที่ใน0 8 5 1นะครับแล้วก็0 4นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นนะครับทั้งหมดเนาะของนะครับในเลขที่ออกแบบนี้นะครับก็จะเป็นนะฮะในเลขที่ออกนะครับ ในตรงนี้นะฮะเนาะ408 804นะครับแต่ตรงนี้เนาะ408อันนี้เป็น804นะครับแต่มันก็คล้ายๆกันนะครับเนาะ เนี่ยมีเด่น5เด่น4เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เนาะอ่ะก็ลองนำไปดูด้วยกันแต่ที่แน่ๆเนาะ มี5มี5มี5ไหมนะครับหรืออาจจะเป็นในที่ในเด่น2มี2มี2ไหมนะครับออกแบบนี้นะครับติดเด่น5นะครับเด่น2แล้วกันนะครับใครชอบ5ก็รูด5วิ่ง5ชอบ2ก็รูด2วิ่ง2แล้วกันนะครับก็นะฮะส่วนในถ้าดูแบบนี้แล้วนะครับ ตำแหน่งตรงนี้มักจะมาในที่ในหลักหน่วยบน ตำแหน่งตรงไหนนะครับก็คือในหลัก งวดนี้นะครับของในงวดนี้เลยนะฮะ ในตำแหน่งหลักหมื่นแล้วก็ หลักร้อยนะครับ ก็จะเป็นในที่ใน5 5กับ1เนาะเนี่ย5กับ1ในหลักหน่วยบนนะครับเรามาดูในช่วงนี้เหมือนกันนะครับก็เอาตำแหน่งเดียวกันนะครับก็จะเป็นที่ใน3 3กับ5เนี่ย นะครับ3แล้วก็5เนี่ยมาไม่มาหน่วยบนนะครับนี่ก็มีนะครับมี5อันนี้เหมือนกันก็ช่วงนี้ก็เป็น2แล้วก็0เนี่ยก็2แล้วก็0นี่ก็มี2ในหน่วยบนเหมือนกันเลยนะฮะเนาะอันนี้เหมือนกันนะครับก็ต้องเป็น9แล้วก็0 9กับ0เนี่ย9หน่วยบนนะครับหน่วยบนมาหน่วยบนหน่วยบนนั่นแหละนะครับเนาะช่วงนี้เหมือนกัน9กับ4ก็จะได้ที่9แล้วก็4เนี่ยก็มา4นั่นแหละนะครับก็เท่าที่ดูแล้วนะครับเท่าที่ดูแล้วมันก็ในตรงหลัก10เนี่ยมันก็มาเลขคู่เนาะ มา0มา2มา2มา4 0 2 2 0 2 2 4รอบนี้จะเป็น6หรือเปล่า นะ6ไหน6 5หรือ6 1นะครับหรือเปล่า นะครับเราถ้าเป็นเลขคู่นะครับแต่ถ้าเท่าที่ดูแล้วนะครับ ก็คือนำในตรงนี้นะครับไปเพิ่มแต้มเนาะ ก็นำหลักนี้แหละนะครับหลักหมื่นเนี่ยไปเพิ่มแต้มแล้วก็จะมาจับกันกับในชุดนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าจะมาไหมนะครับในตรงนี้หลักหมื่นเพิ่มแต้มนะครับก็จะเป็นที่ใน3 3 4 5 6เนี่ยเพิ่มให้ได้4ตัวเด่นก็ถ้าจับชุดไปก็ได้8ชุดแล้วก็มา4 5 5 4นะครับนี่4นี่5ตรงๆนะครับเพราะว่าเอาตรงเนี้ยเป็นในหลักหน่วย มาดูในช่วงนี้นะครับเหมือนกันนะเพิ่มในตรงหลักหมื่นก็คือ2นะครับ ก็จะเป็นที่ใน2 3 4 5นะผลออก2 2นี่2 2นี่นะก็มาบน ช่วงนี้เหมือนกันนะครับหลักหมื่นก็ต้องเป็น9นะครับก็นำ9เพิ่มแต้มไป9 0 1 2นะผลออก2 9นะก็มานะครับในที่ใน2 2 9 ตรงๆเลยเนาะเอาตรงเนี้ยนะครับเป็นหลักหน่วย4ตัวเด่นเนี่ยเอาไว้เป็นในหลัก10ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ9เหมือนกันก็จะเป็นในที่ใน9 0 1 2ผลออก0 4นะครับก็นั่นแหละนะตัวนี้หลัก10 0 4แล้วก็มาปนตรงๆนะครับนะแสดงว่าล่าสุดนะฮะก็เอา5กับ1เนี่ยเป็นหลักหน่วย นะครับตัวที่จะมาจับเลยหลัก10เนี่ยแล้วก็ต้องเป็น5นะครับ หลักหมื่นตัวนี้มาเพิ่มแต้มก็จะได้ที่ใน5 6 7 8ขอให้สูตรนี้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับก็จับคู่ไปเลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน5 5 5 1 6 5 6 1 7 5 7 1นะครับแล้วก็8 5 8 1นะครับ บน ตรงๆเลยนะครับสำหรับลาวพัฒนางวดวันที่29นะครับกรกฎาคมนะชอบก็ซื้อไว้ติดไว้ในที่ในบนแล้วกันนะครับขอให้สูตรนี้เข้าดีนะฮะขอให้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับนี่แหละนะครับสำหรับในที่ในหวยลาวนะที่ผมบอกเมื่อกี้หลัก10มันมาคู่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 0 2 4ก็ต้องเป็น6ถ้าเป็น6นี่เลยนะครับใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไป65 61นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีประสานยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะสำหรับในสูตร048นะฮะ เน้นๆไปนะครับเพราะเท่าที่ดูสถิติมันก็มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ5กับ2เนี่ยเนาะเนี่ย แต่ตรงนี้เนาะเนี่ยมันออก480เหมือนกันเลยนะครับมันก็มี2บน2ล่างเหมือนกันนะครับอันนี้804อันนี้408นี่มันก็มีเด่น5 5ล่าง4บน4บน5ล่างเนี่ยมีเด่น4 5เหมือนกันเลย นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเนาะซึ่งมันออกแบบนี้เนี่ยมันยังไม่มีนะครับเนาะ480เนี่ยก็ยังไม่เคยออก480ออกแล้วมันก็อาจจะสลับกันเหมือนในตรงนี้ก็ได้เนาะเนี่ย 048 อันนี้ 480 เนาะมันสลับกัน 0 มา อันนี้ 0 มาหลักร้อย อันนี้ 0 มาหลักหน่วยเนาะเนี่ย ผมว่างวดนี้เด่น2เนาะเน้น2แล้วกันใครชอบ 2 ก็นำไปรูปไปวิ่งแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงปังๆถูกหวยกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ